ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมก็มาพบพูดคุยกับแฟนๆรายการและช่วงนี้ก็เป็นการพบกันในช่วงหลังเข้าพรรษา หลังเข้าพรรษาก็หมายความว่าฟ้าฝนก็ตกเยอะ นะฮะใครจะลงมือเพาะอะไรปลูกอะไรทำอะไรก็ เชิญนะฮะ แล้วก็ระยะนี้ ผมเริ่มมีเรี่ยวแรง แข็งขันมากขึ้น นะครับ ก็มีโอกาส ได้ไปพบปะกับแฟนๆรายการที่ ชวนให้ผมนั้นไป พบกับท่าน นะครับก็ปรากฏว่า เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีโอกาสไปพบกับแฟนรายการ นะซึ่ง บ้านก็อยู่แถวๆดอนตูม นะครับก็ไม่ไกลจากบ้านผมมากก็มีโอกาสไปพบ แล้วก็ขอบพระคุณ ที่ท่านได้กรุณา หุงข้าวต้มแกง ผัดเชียงดามาให้กิน นะแล้วก็ต้มมะระ เห็ดหอม กระดูกหมูให้รับประทาน คนอื่นเขาก็กินอาหารอย่างอื่นอีกหลายชนิด แต่ผมก็ได้ข้าวมาหน่อยนะเพราะว่ากินเยอะไม่ได้ แล้วก็ มีต้ม กระดูกหมูมะระ แล้วก็มีเห็ดหอม นะแล้วก็ ผักเชียงดา นะครับซึ่งรายละเอียดนั้นผมจะคุยให้ท่าน ได้ฟัง นะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ไปที่บ้านแฟนรายการท่านนี้นะ ก็ต้องบอกว่า อดีตนั้น ท่านก็เป็นครูมาก่อน แล้วก็ที่ได้มีโอกาสพบกันโดยบังเอิญเนี่ย ท่านก็บอกว่าเป็นแฟนผมมา ตั้งแต่เมื่อครั้งผมยังหนุ่มๆคือท่านเปรียบเทียบว่าท่านยังสาวๆ ตอนนี้ท่านอายุน้อยกว่าผมประมาณสัก สามสี่ ปีอะไรประมาณนั้น แล้วก็ จากการที่เล่าสู่กันฟังนะก็เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆ ฟังผมมาตั้งแต่ผมจัดรายการใหม่ๆเมื่อหนุ่มๆเลย นะครับโอ้บ้านน่าอยู่มาก นะบ้านน่าอยู่มาก เข้าไปในบ้านท่านเนี่ยก็ มีต้นไม้ต้นไร่หลากหลายไปหมด นะครับรั้วบ้านเขาก็มีเป็น บันไดไม้ไผ่ ที่หมดอายุ การขายแล้ว นะฮะเขาก็เอามาผูก เอาไว้เป็นแนวรั้ว แล้วก็ปล่อยให้ต้นอัญชันนั้นเลื้อยขึ้นไป นะ แล้วก็มีต้นไม้อะไรอื่นอีกหลากหลายชนิด แต่ที่สะดุดตาผม ก็คือ ต้น ฝ้ายแดง นะครับซึ่งเดี๋ยวผมค่อยคุยให้ท่านฟังต่อไป นะแล้วก็พอเข้าไปก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ผมลองไล่ชื่อต้นไม้ท่านได้ฟังก่อนนะครับ ในรองซีเมนต์ ก็ปลูกแหนแดง นะฮะของกรมวิชาการ และ บางบ่อบางรองซีเมนต์ก็มีบัว นะครับทั้งบัวไทยบัวฝรั่ง นะครับปลูกอยู่ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิด นะครับแล้วก็มี ต้นไม้ที่เขาปลูกคลุมดิน ก็จะมี พลูด่าง แล้วก็ ผักที่เรากินกับ เมี่ยงคำ นะฮะ ท่านนึกออกไหมชะพลู ชะพลูกับพลูด่างก็ขึ้น ปะปนกัน นะครับในพื้นที่ นี่ก็ด้านหนึ่ง นะฮะ อีกมุมหนึ่งนั้น ก็มีการปลูกพริก นะปลูกผักต่างๆปลูกไม้ดอกอย่างเช่นต้นฤาษีผสม นะแล้วก็ปลูกผักเสียงดา นะปลูกมะละกอ แล้วก็ปลูก แตง นะครับพูดง่ายๆว่าปลูกแบบจอมกันไปจอมกันมาละตรงไหนสะดวกอยากปลูกอะไรตรงไหนก็ ก็ก็ปลูก นะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมก็ไปเห็นมาแล้วก็มี ต้นบอน นะแล้วก็มีต้น ผักตบไทย เอออันเนี้ยผมท่านจะไม่ค่อยได้เห็น โดยทั่วไปที่เราเห็นมันลอยน้ำนั่น มันเป็นผักตบชวา ดอก นะ ก็แตกต่างกันไป จากผักตบชวา ซึ่งเดี๋ยว รายละเอียดนั้นผมจะค่อยๆคุยให้ฟัง นะฮะแล้วก็มี ที่ปลูกเป็นส่วนใหญ่นั้นก็คือมะขาม ในบริเวณบ้านท่านเนี่ย ก็จะมีใบไม้เยอะมาก โดยเฉพาะ ใบมะขาม นะครับ ท่านก็เล่าให้ผมฟัง ว่า ปกติ ถ้าเวลากลางวัน ก็จะมาอยู่ที่สวนนี้ แล้วพอตกกลางคืน ก็จะกลับไปนอนอีกบ้านหนึ่ง คือบ้านกับสวนอยู่แยกกัน นะครับแล้วที่สวนนั่นเนี่ยก็มีสุนัข อยู่สามตัวน่ารักมาก น่ารักมากคืออะไร คือท่านฝึกไว้ดี นะครับฝึกไว้ดีก็หมายความว่า เมื่อไหร่ ที่มีแขกไปใครมา จะต้องรับประทานอาหารเนี่ย ท่านพูดคำเดียวบอกเข้าบ้าน สุนัขจะเดินต้อยต้อยต้อยแล้วก็เดินกลับเข้าไปในกรงเลยครับ ไอเราก็ เป็นพวกที่รักสุนัขเหมือนกัน เวลากินอะไรก็อยากจะให้สุนัข ได้กินด้วย ท่านก็บอกไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ เคยเป็นนิสัย เวลาแขกไปใครมาแล้วจะดูไม่ดีแล้วก็เห็นเขาทำเสาธง นะฮะก็มีไม้กระบอก สั้นขนาดสักสองเมตร ประมาณเมตรครึ่งอยู่ซ้ายขวา กระบอกตรงกลางก็สูงขึ้นไปประมาณสักสี่เมตร นะแล้วก็มีไม้กระบอกเสียบ ยึดไว้ ข้างบนก็เป็นธงชาติ แล้วก็มีบทกลอนดีๆและที่สำคัญก็คือว่ามีกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ติดอยู่ในบริเวณสวนด้วย นะครับ ผมเดินไปผมก็ เอ่ยปากชื่นชมท่าน เพราะว่า ต้นไม้ในสวนมีหมด นะไม้ดอกไม้ประดับไม้อะไรต่ออะไรหายาก ปรากฏว่าที่สวนนี้มีหมด แต่ แต่ว่าอะไร แต่ว่า ขายได้ไหม ขายไม่ได้เลยครับ มีแต่คนมาขอ และ ที่ปลูกไว้ ส่วนมากก็ แค่ปลูก เอาไว้ทำกับข้าว ปลูกเอาไว้กินเอง ก็คือมีรายได้จากการ ประหยัด ค่าใช้จ่าย นะฮะไม่ต้องไปซื้อหาเขา แล้วก็มีฝีไม้ลายมือในการ เรียกว่า ทำอาหารด้วย เอ่อ เมื่อทิดบ้วนไปดูก็รู้สึกชื่นชม และผมก็เริ่ม พอเริ่มสนิท ผมก็เริ่มให้คำแนะนำ ผมบอกว่าถ้าปลูกแบบนี้ดี มีความสุข อยากปลูกอะไรตรงไหนก็ปลูกไปไม่ต้องไปกะเกณฑ์ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เรียกว่าเกษตรความสุข หรือว่าปลูกเพื่อความสบายอกสบายใจ เพราะว่ามีเงินบำนาญแล้ว มีฐานะอาชีพดีแล้ว แล้วก็หลายคนก็ได้มาเรียนรู้ แต่ผมก็แนะนำบอกว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยความสุขได้นะใครอยากเรียนรู้ได้ แต่ผมบอกว่ามันน่าเสียดาย เสียดายอะไร เสียดายว่ามันจะต้องมีการจัดระบบสักหน่อย เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกอย่างที่ปลูก นอกจากกินอยู่ในบ้านได้แล้วนะ ก็ควรที่จะขายได้ด้วย แต่การขายนั้นเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่มุ่งหน้าค้าขายเพื่อความร่ำรวย แต่ค้าขายเพื่อให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเอาต้นไม้ราคาไม่แพง แล้วก็ไปปลูก ค้าขายเพื่อให้เขาช่วยกันเป็นอีกแรงหนึ่งในการที่จะเอาต้นไม้ไปปลูก เพราะถ้าไม่เช่นนั้น มันก็จะมีคนมาที่สวน แล้วก็มาขอ มาขอก็ถุงพลาสติกเรา งานแรงงานของเรา แล้วเราก็เป็นภาระต้องไปหยิบไปดัดไปเด็ด มาให้เขาอีก ผมก็บอกว่าอันนี้ผมรู้ว่าท่านเต็มใจจะให้ แต่บางคนที่เข้ามาบ้านเราเนี่ย บางคนก็ไม่กล้าขอหรอกนะ หรือท่านจะให้เขาก็ไม่กล้ารับ เพราะเขาอาจจะเกรงใจ เพราะบอกว่าถ้าเผื่อท่านจัดระบบซะหน่อยนะฮะ แล้วต้นไม้ที่ท่านวาง เอาไว้จ่อมไว้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นอะไรเงี้ย ดูเป็นเบี้ยหัวแตกไปหมด รวบรวม แล้วก็ขาย โดยที่คนที่เข้ามาบ้านเรา เขาไม่กล้าขอ แต่ถ้าเราขายแล้วก็ไม่ได้ขายแพง เขาก็จะซื้อ เราก็จะได้เอาเงินทุนตรงนั้นน่ะ อย่างน้อย คนแขกมาบ้านก็ต้องเลี้ยงน้ำ ก็ต้องเตรียมน้ำแข็งนะ ก็ต้องอะไรอะไรหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นผมก็ นำเสนอ ไปอย่างนั้น ซึ่งดูแล้วท่านฟังแล้วบอกเออจริง ใช่ เพราะอะไร เพราะท่านรับแขกมาตลอด พอรับแขกมาตลอดเนี่ย มันก็มีแต่รายจ่าย และถ้าเจอคนที่มามีความเกรงใจก็ดีไป แต่ถ้าเจอคนที่มาสวนเราบ้านเรา เราไม่เกรงใจ จะเอาต้นนั้นจะเอาต้นนี้จะเอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่ ก็ไม่รู้จะขัดยังไง นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังต่อไปนะครับว่า วิธีการแก้ไขนั้นจะต้องจัดระบบ อย่างไรบ้าง นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร